รีวิวมาสคาร่า สิบ แบรนด์รัวๆเลยนะจ๊ะ ตัวไหนถูกตัวไหนดี ตัวไหนเด็ด ตัวไหนดัง เจ๊มีคำตอบให้ในคลิปนี้จ้ะ ตามมาดูกันได้เลย สวัสดีค่ะทุกคนมาดามเมาและรามูนี่ วันนี้เจ๊กับเนจะมาทำคลิปรีวิวรวมมาสคาร่าถูกและดีนะคน เพราะว่าช่วงนี้เราใส่แต่แมส สิ่งที่ต้องเป๊ะที่สุดมันก็คือดวงตาใช่ปะเจ๊ก็เลยเอามาสคาร่าที่มีอยู่ แล้วก็ที่ไม่มีแต่ว่ากระแสดีนะมาทำรีวิวให้ดูแล้วโอ้ยไม่ไหวแล้วไม่ไหวอ่ะไปเถอะไปเร็วไปเร็วมาทำรีวิวให้ดูนะคะ ทุกคนคะก็จะเป็นอะไรที่เป็นการทดสอบว่าเฮ้ยมันไหลเยิ้มหรือเปล่าแล้วมันปัดขนตาสั้นๆแล้วมันเด้งขึ้นได้แค่ไหนนะคะพร้อมทั้งบอกราคาขนาดบรรจุทั้งหมดเลย แต่ก่อนที่จะไปทำรีวิวเวยต้องซื้อของก่อนนะคะ เพราะว่าตอนนี้เจ๊ยังไม่ได้ซื้อของเลย แล้วการทดสอบในวันนี้ก็คือต้องทดสอบในการเข้าครัวทำกับข้าว เพราะว่าการทำกับข้าวมันเป็นอะไรที่แบบร้อนชื้นแล้วก็ทำให้มาสคาร่าไหลเยิ้มได้มากที่สุดนะคะ เดี๋ยวเจ๊ขอสั่งมาสคาร่าแล้วก็ของที่จะมาทำกับข้าวก่อนนะทุกคน แล้วด้วยความที่เจ๊มีเวลาน้อยมาก เจ๊ก็ขอสั่งออนไลน์เลยนะจ๊ะ เป็นการสั่งจากแอป foodpanda นะคะทุกคนคะ เพราะว่า foodpanda ส่งเร็วภายใน ยี่สิบห้า นาที shop จาก foodpanda นะคะ มีร้านชื่อดังมากกว่า เจ็ดพัน ร้านค้าทั่วประเทศนะไม่ว่าจะเป็น pandamart Lotus Big C Top Family Mart Macro Watson Boots แล้วก็อื่นๆอีกมากมายนะจ๊ะ โค้ดลดสำหรับลูกค้าใหม่นะคะ ลดสูงสุด สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลย ก็คือลดสูงสุด สองร้อย บาท ใช้โค้ด ShopsHappy เมื่อสั่งครบ สามร้อย บาทนะคะ แล้วก็โค้ดลดลูกค้าปัจจุบันนะคะ ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์สูงสุด หนึ่งร้อย บาท เมื่อสั่งครบ สามร้อย บาทนะจ๊ะ ใช้โค้ด M O N G K O L ยี่สิบ นะคะทุกคน อันนี้จะใช้ได้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เดือนพฤศจิกายนจนถึงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนนะจ๊ะ foodpanda ไม่ได้มีแต่ของกิน Delivery นะทุกคน มีทั้งของใช้ของสด แล้วก็เครื่องดื่ม แล้วก็มีในหมวดความงามในหมวดสัตว์เลี้ยงด้วยนะคะ ซึ่งวันนี้เจ๊จะสั่งมาสคาร่าที่จะมารีวิวด้วย แล้วก็สั่งสั่งของสดมาทำอาหารส่งให้น้องๆด้วยนะจ๊ะ ก็เดี๋ยวไปดูมาสคาร่ากันก่อนเลยนะจ๊ะ เจ๊อยากได้ Kiss Me Heroine Made ก็เดี๋ยวต้องเข้าไปในส่วนของหมวดของกินของใช้นะจ๊ะ เนี่ยเห็นปะใน foodpanda ก็จะมีทั้ง Top Suruha Oriental Princess หนึ่งร้อยแปด Shop Big C Family Mart Tesco Lotus Mini Big C ซี พี Fresh Mart แล้วก็ Gourmet Market หรือคือเยอะมากนะคะ ก็คือเลือกซื้อได้เลย ตอนนี้เจ๊ขอดูก่อนว่า Kiss Me มีอยู่ที่อานี่มีอยู่ที่สุรุหะนะคะ ก็เข้าไปเลยที่สุรุหะนะจ๊ะ แล้วก็อ๋อตัวนี้เป็นว้ายตัวนี้เจ๊ไปซื้อที่ร้านแต่มันไม่มี แต่ว่าในนี้มีเจ๊ก็ลงเพิ่มลงตะกร้า แล้วก็ตัวนี้อีกหนึ่ง เป็น Kiss Me Heroine Made Smooth Liquid Eyeliner Super Keep นะทุกคนอีกหนึ่งอ่ะทุกคนเดี๋ยวถ้าเกิดเจ๊พาไปเลือกสักสิบอันมันจะนานเดี๋ยวเจ๊ขอเลือกแป๊บหนึ่งนะคะ อ่ะมาสคาร่าครบแล้วจ้ะ ทีนี้เรามาเลือกดูของที่เราจะสั่งมาทำกับข้าวกันดีกว่านะ โอเค ครบสำหรับลูกค้าใหม่จะมีโค้ดส่วนลดสูงสุด สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ลดสูงสุด สองร้อย บาท ใช้โค้ด SHOPSHAPPY เมื่อสั่งครบ สามร้อย บาทนะจ๊ะ แต่ว่าเจ๊เนี่ยเป็นลูกค้าเก่าเนาะ ลูกค้าเก่าก็จะมีโค้ดส่วนลดอีกโค้ดหนึ่งก็คือโค้ด M O N G K O L ยี่สิบ นะคะทุกคน ลูกค้าเก่าเนี่ยใช้โค้ดนี้ปุ๊บก็จะลดได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุด หนึ่งร้อย บาท เมื่อช็อปครบ สามร้อย บาทนะจ๊ะ จดซื้อแล้วก็ไปรอรับของกันจ้ะ ทุกคนมาแล้ว ยี่สิบห้า นาทีเองอะไปรับของก่อน เรียบร้อยจ้าทุกคน <laughs> ขอบคุณมากนะคะ ไวมาก ยี่สิบห้า นาทีถึงเลย ไปไปดูกันว่าได้อะไรมาบ้าง มาแล้วทุกคนโหส่งไวมากสมสโลแกนส่งไวใน ยี่สิบห้า นาทีเลยนะจ๊ะ เพราะว่าแบบโอ้โห เร็วสุดอะไรสุดนะคะ ของที่ซื้อมาก็จะแบบเยอะมาก ได้รสครีมชีสมาแล้วสมใจดิฉันไม่ต้องไปซื้อเองด้วยนะจ๊ะ แล้วก็ความก้งกล้วยแล้วก็พริกต่างๆ อันนี้จะเป็นแบบของทำกับข้าว เย็นนี้นะจ๊ะ แล้วก็อันนี้ จะเป็นในส่วนของเครื่องสำอางนะ นอกจากตัวมาสคาร่าแล้วเจ๊ก็ซื้อตัวนี้มาด้วยนะคะ เป็นตัว cleansing oil ซึ่งใช้ดีมากคูราชิริซามุแล้วก็ตัวนี้ซึ่งเป็นโลชั่นทาผิวก็โคตรดีเหมือนกันนะคะ ได้มาหมดทุกตัวแล้วมาดูกันดีกว่าว่ามาสคาร่าที่เอามารีวิวนั้นมีตัวไหนบ้างจ้ะ แบรนด์แรกนะคะ Mistine Pro Long Big Eye Waterproof Mascara บรรจุ สี่ กรัม ราคา เก้าสิบสาม บาท ราคาต่อหน่วย ยี่สิบสามจุดสองห้า บาท แบรนด์ที่สอง โอ ดี บี โอ บี คิว Cover Mascara Long Lasting Up to twelve Hours นะคะ บรรจุ สิบ มิลลิลิตร แปดสิบห้า บาท ราคาต่อหน่วย แปดจุดห้า บาท แบรนด์ที่สาม Etude House Lush Firm Curl Fix Mascara บรรจุ แปด กรัม ราคา สามร้อยห้าสิบ บาท ราคาต่อ unit สี่สิบสามจุดเจ็ดห้า บาท แบรนด์ที่สี่ Heng Feng Mascara Volume Clubbing บรรจุ สิบ มิลลิลิตร ราคา ยี่สิบเอ็ด บาท ราคาต่อหน่วย สองจุดหนึ่ง บาท แบรนด์ที่ห้า L'Oreal Paris Voluminous Lash Paradise บรรจุ เจ็ดจุดหก มิลลิลิตร ราคา สามร้อยยี่สิบเก้า บาท ราคาต่อหน่วย สี่สิบสามจุดสองเก้า บาท แบรนด์ที่หก Maybelline Hyper Curl Waterproof บรรจุ เก้าจุดสอง มิลลิลิตร ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาท ราคาต่อ unit สิบสี่จุดศูนย์สอง บาท แบรนด์ที่เจ็ด Canmake Quick Lash Curler บรรจุ หก กรัม ราคา สองร้อยสิบหก บาท ราคาต่อหน่วย สามสิบหก บาท แบรนด์ที่แปด Kiss Me Heroine Make Volume Up Mascara Super Waterproof บรรจุ หก กรัม ราคา สามร้อยเก้าสิบ บาท ราคาต่อหน่วย หกสิบห้า บาท แบรนด์ที่เก้า The Face Shop Freshen Big Mascara บรรจุ สิบ กรัม ราคา หนึ่งร้อยห้า บาท ราคาต่อหน่วย สิบจุดห้า บาท แบรนด์สุดท้าย Maybelline Magnum Big Shot Volume Express Waterproof บรรจุ สิบ มิลลิลิตร ราคา หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด บาท ราคาต่อหน่วย สิบสามจุดหนึ่ง บาท หัวข้อนี้เป็นหัวข้อที่เจ๊จะลองปัดมาสคาร่าทุกแบรนด์เลยกับขนตาสั้นกว่าขนหน้าแข้งของเจ๊แล้วก็ทิ่มลงนะคะว่ามันจะสามารถล็อกขนตาได้มากน้อยแค่ไหน ไปดูกันทีละแบรนด์เลยจ้ะสำหรับมิสทีนหัวแปรงเขาจะมีด้านขนสั้นแล้วก็ขนยาว ก็คือสามารถใช้ด้านขนสั้นเนี่ยซอกเข้าไปที่โคนขนตาได้ง่ายสำหรับคนขนตาสั้นแบบเจ๊นะ แล้วก็ด้านยาวเนี่ยสำหรับคนที่มีขนตายาวก็ได้ ตัวมาสคาร่าเนี่ยทำให้ขนตามันดูหนาแล้วมี volume ดูยาวขึ้น แต่ไม่ได้ยกโคนขนตาได้จึ้งขนาดนั้นนะจ๊ะ ตัวที่สองมาสคาร่าเขียวของ โอ ดี บี โอ บี คิว Cover ทุกคน โอ้โห จึ้งมากอะปัดขนตาแบบขึ้นแล้วแบบยาวมาก แล้วก็ยกขนตาให้มันยกขึ้นไปอีกอะทุกคน ดีมากเลยจ้ะ ปัดประมาณครั้งสองครั้งก็พอนะ ปัดครั้งที่สามนี่มันเริ่มติดกันเป็นก้อนแล้วนะจ๊ะ ฉะนั้นก็เวลาปัดเนี่ยก็ไม่ต้องปัดเยอะนะ ครั้งสองครั้งก็พอ ตัวที่สาม Etude House Lash Curl Fix Mascara ตัวนี้ล็อกขนตาได้ดีมาก ขนตาแบบงอนขึ้นมาเลย แล้วก็ล็อกโคนตั้งแต่โคนขึ้นมาเลยนะ ขนตาเรียงเส้นสวยไม่เป็นก้อนเลิศมากอันเนี้ย เจ๊จะไปซื้อมาใช้อีก อันนี้สีน้ำตาลนะจ๊ะ หลังจากที่ลองปัดครบทั้ง สิบ แบรนด์นะ เจ๊ก็เริ่มรู้ใจตัวเองว่า เฮ้ย เจ๊ได้ตกหลุมรักแบรนด์มาสคาร่าเก่าที่ใช้อยู่ แล้วก็ตัวใหม่ที่เพิ่งได้ลองด้วยนะคะ สิบ ตัวเจ๊คัดเอามาให้ สี่ ตัวแล้วกันนะ ตัวแรกที่แบบตกหลุมรักอย่างจังเลยก็คือตัวนี้จ้ะ Etude House Curl Fix ตัวนี้นะจ๊ะ ด้วยความที่มันเป็นสีน้ำตาล แล้วเจ๊ก็ชอบแบบลุคที่มันมีความเกาหลีอยู่ด้วยอย่างเงี้ย พอมันเป็นสีน้ำตาลแล้วมันก็แบบดูปัดปุ๊บมันเรียงเส้นแบบโค้งฟืบอย่างเงี้ยเลย แล้วก็ไม่เป็นก้อนด้วยทุกคน สวยมาก เดี๋ยวจะไปถอยอีกอันหนึ่งที่เป็นสีดำมา เพราะว่าขนตาแบบดูน่ารักมากอะพอปัดแล้วอะแล้วก็อีกอย่างนึงก็คือเจ๊รู้สึกว่าถึงแม้ว่าขนตาสั้นอย่างเจ๊เขาก็เอาอยู่นะ มันมันล็อกเลยอะตัวที่สองก็คือเป็นตัวที่เจ๊ใช้อยู่เป็นประจำนะคะ ก็ยังคงเข้าโผล่มาอยู่ นางคือ Kiss Me Heroine Matte เพราะว่าตัวนี้คือแบบโอ้โหแน่นอนจริงๆ ล็อกขนตาขนคิ้วได้ตั้งทั้งวัน แล้วก็กันน้ำกันเหงื่อแบบสุดๆอะไม่มีใครเอานางลงได้นะคะ แต่ว่าตอนล้างอะต้องเอาไอ้ตัวนี้ล้างนะ ตัวเนี้ย ที่เป็นตัวล้างของเขาอะแนะนำให้ซื้อคู่กันมาเลย เพราะไม่งั้นเพราะถ้ามาล้างถึงจะเป็น Makeup Remover ที่เจ๋งขนาดไหนก็เจ็บตาอยู่ดี จะล้างยากนะคะ อันนี้ก็คือยังคงเป็น item ที่สุดรักของเจนะคะสำหรับมาสคาร่าแต่ว่าโดน Etude House แซงไปนิดนึงนะจ๊ะด้วยความที่ตัวเนี้ยปัดออกมาแล้วมันมีความแข็งแล้วก็มีความไม่ค่อยธรรมชาติเท่าไหร่แต่แบบมันมันมันล็อกดีแหละแต่มันไม่ธรรมชาติเท่าตัวนี้เจ๊ก็เลยแบบอ่ะรัก Etude House มากกว่านิดนึงนะจ๊ะตัวถัดมาเป็นตัวที่เคยได้ลองใช้เพิ่งเคยได้ลองใช้แล้วก็ได้ยินอภินิหารนางมาบ่อยมากก็คือตัวมาสคาร่าเขียวนะคะ ตัวเนี้ยของ โอ ดี บี โอ บี คิว Cover นะคะ ที่ชอบก็คือเฮ้ยมันทำออกมาได้ดี แล้วมันราคาถูกมาก ถูกแบบถูกสุดๆถูกแบบเช็ดทำไมถูกขนาดนี้อะไรเงี้ยแต่ทำออกมาได้ดีนะคะ ถูกและดีอันนี้ต้องเข้าแน่นอนนะคะ ตัวนี้อ่ะใช้แล้วชอบเลยครั้งแรก แล้วก็ตัวสุดท้ายที่แบบเออให้เข้ามาก็จะเป็นตัวที่อ่ะตัวนี้จะเป็นตัวที่ใช้มานานแล้วนะคะ แล้วพอกลับมาใช้ใหม่ก็ยังชอบอยู่แล้วเจ๊ก็คิดว่าหลายๆคนก็น่าจะชอบตัวนี้ด้วยนะ จะเป็น Maybelline Hyper Curl Waterproof นะทุกคนนะตัวนี้ก็คือเป็นอีกตัวหนึ่งที่แบบชอบ ถ้าแต่ถ้าเปรียบกับตัว Magnum Big Shot นะ ก็คือคล้ายๆกันแต่ตัว Magnum Big Shot อ่ะมันจะมีความขาแมงมุมมากกว่า ก็คือมันจะเป็นความแบบมันเป็น volume อ่ะแต่มันไม่ค่อยสวยเท่าตัวนี้นะคะ เจ๊ก็เลยชอบตัวนี้มากกว่า Magnum Big Shot นะจ๊ะ ก็จะเป็นมาสคาร่าสี่อันในดวงใจของเจ๊เลยนะคะ ตัวนี้หลังจากที่ลองปัดแล้วเออแต่ยังไม่ยังฟันธงไม่ได้เพราะไม่มีหัวข้อต่อไปก็คือ หัวข้อกันน้ำกันเหงื่อหรือเปล่านั่นเองจ้า อ่า part นี้นะคะเป็น part ของการทดสอบว่ามันกันน้ำกันเหงื่อและไหลเยิ้มไหมนะจ๊ะตอนแรกเนี่ยเจ๊ว่าเจ๊จะเข้าครัวทำกับข้าวแล้วก็ส่งกับข้าวไปให้น้องเมย์น้องแก้วทานนะคะแต่ว่าตอนนี้คือก็น่าจะไม่ทันแล้วนะคะดึกแล้วนะคะจะสามทุ่มแล้วก็เลยเปลี่ยนเป็นการทำกับข้าวทำชาบูแล้วก็กินกันเองกับพี่ตั้มนะแล้วก็ได้ทดสอบด้วยว่าเฮ้ยมันกันน้ำกันเหงื่อหรือเปล่าซึ่งในการทดสอบนั้นก็คือทดสอบด้วยการกินชาบูนั่นเองนะคะทุกคนคะการกินชาบูก็คือมีไอน้ำมีความร้อนแล้วก็มีเหงื่อให้ซับนะเราก็จะได้ดูว่ามันจะไหลเยิ้มหรือเปล่าแต่ขนตาเจ๊นั้นมีอยู่คู่เดียวมันมีตั้งสิบแบรนด์นะคะเจ๊ก็เลยใช้วิธีใช้ขนตาหนึ่งแผงเป็นตัวแทนของมาสคาร่าหนึ่งตัวนะจ๊ะอันนี้เจ๊ก็จะใช้ขนตาปลอมร่วมด้วยนะคะตัดติดบนนี้หมดเลยนะคะทุกคนเพื่อจะได้ดูว่าเฮ้ยมันอภินิหารเป็นยังไงนะจ๊ะแล้วพอติดขนตาปลอมบนหน้าปุ๊บก็จะเป็นอย่างนี้ ไอ้เห็นไหมแค่นี้เราก็มีขนตาสิบแพรแล้วทุกคนสำหรับสิบแบรนด์นะคะง่ายๆมากเลยเดี๋ยวเจ๊จะปัดขนตาทีละแบรนด์ไปบนข้างหน้านี้นะคะแล้วก็เดี๋ยวขึ้นชื่อแบรนด์ให้ด้วยแล้วก็ลงไปกินชาบูแล้วก็มาดูซิว่าหลังจากแบบเตรียมของชาบูแล้วกินชาบูแล้วมันจะเป็นยังไงนะคะมาเริ่มปัดกันตั้งแต่แบรนด์แรกเลยจ้า จึงตอนนี้เจ๊ลงมาข้างล่างแล้วจ้าและนี่คือเซตที่เจ๊สั่งมานะจ๊ะก็จะมีแบบผักชุดผักชุดน้ำซุปอันนี้แบบบางส่วนนะแล้วก็มีเนื้อต่างๆค่ะทุกคนและนี่แน่นอนชาบูหม่าล่าของเจ๊เองนะคะ เฮ้ย พี่ตั้ม เรามีน้ำจิ้มปะเหมือนน้ำจิ้มหมดปะ
ไม่มี
เราต้องสั่งน้ำจิ้มอีกอย่างอีกอย่างหนึ่งว่ะสั่งน้ำจิ้มแล้วก็เหมือนจะโอ้ขอไอติมด้วยได้ปะหลังกินหม่าล่าต้องกินไอติมผมถึงจะได้งั้นเดี๋ยวเจ๊ขอสั่งของเพิ่มอีกทีนึงนะเพราะว่าไม่มีน้ำจิ้มก็กินไม่ได้จริงๆว่ะก็เดี๋ยวเรียก foodpanda อีกทีหนึ่งยี่สิบห้านาทีถึงไม่ต้องกลัวส่งไวเดี๋ยวได้กินละไปเดี๋ยวขอสั่งของเพิ่มแป๊บหนึ่งนะจ๊ะอ่ะเราก็เข้าแอปเหมือนเดิมจ้า มาแล้วทุกคนส่งไวจริงๆจ้ายี่สิบห้านาทีก็ถึงแล้วอะแล้วก็ของคือแบบว่าครบถ้วนกระบวนความไม่ต้องไปจ่ายตลาดเองนะจ๊ะทั้งน้ำจิ้มสุกี้ไอติมน้ำตาลต่างๆแล้วก็นมจ้าไปไปกินชาบูกัน หลังจากที่กินชาบูเสร็จแล้วนะคะในแมตช์นี้นี้ยังไม่มีใครล้มหายตายจากนะจ๊ะก็ยังอยู่ดีกันเกือบทุกคนนะคะก็จะมีแบบว่าเออมีก้อนๆลงมาบ้างประมาณนี้เออแต่ก็ไม่มีใครเยิ้มนะยังอยู่ดี ทีนี้เจ๊ก็เลยจะขอเร่งปฏิกิริยาเหงื่อกันสักเล็กน้อยนะคะด้วยการใช้น้ำฉีดลงบนหน้าประหนึ่งว่าเฮ้ยฝนตกลงมาโดยที่ดิฉันไม่ได้เตรียมร่มไปนะคะอันนี้เป็นน้ำเปล่าๆเลยนะไม่ใช่น้ำแร่นะคะทุกคนมา ฉ่ำๆไปเลยแม่แล้วก็เข้าตาเลยนะจ๊ะตอนนี้ ในแมตช์แรกนี้ตัวที่หนึ่งกับตัวที่เก้าไปแล้วนะจ๊ะหนึ่งก็คือ Miss T และตัวที่เก้าก็คือ The Face Shop นะคะทุกคนขออีกหนึ่งแมตช์เพื่อความไขข้อข้องใจจ้ะ อาจารย์ทุกคนในแมตช์ที่สองนี้ตัวที่สองก็คือมาสคาร่าเขียวนะ บี คิว Cover บี คิว Cover เริ่มมีย้อยลงมาแล้วนะจ๊ะนี่มันเริ่มย้อยลงมาแล้วส่วนตัวแรก Miss T นี่คือเป็นเป็นก้อนลงมาแล้วเด้อตัวที่สี่เฮงเฟงเฮงเฟงยังไม่มีอะไรนะคะโอ้มีก้อนๆเล็กน้อยเหมือนกันเล็กน้อยนิดนึงนี่ตรงนี้เฮงเฟง ตัวที่ ห้า L'Oreal Volume Lash ยังอยู่ดี ตัวที่ หก Maybelline Hyper Curl Hyper Curl ยังอยู่ดี อยู่ดีนะคะทุกคน ตัวที่ เจ็ด Can Make ยังอยู่ดีนะ เนี่ยยังปกติเลย ตัวที่ แปด Heroine Made ไม่มีอะไรขยับเขยื้อนเลยจ้ะ ดูดิ ตัวที่ เก้า The Face Shop เป็นรอยและเป็นคราบแล้ว แล้วตัวสุดท้าย ตัวที่ สิบ Maybelline Magnum Big Shot ทุกคนยังอยู่ดีจ้า สรุปรวมในรอบนี้นะคะ ในรอบของการทดสอบการกันน้ำกันเหงื่อการเยิ้มการไหลระหว่างวัน แบรนด์ที่ไปก่อนนะคะ ในแมตช์นี้ก็คือ Mistine Prolong Big Eye Waterproof Mascara นะคะ ไปตัวแรกเลย ตัวนี้แล้วก็ตัวที่ สอง ที่ตกรอบไปก็คือ The Face Shop Freshian Big Mascara ตัวนี้นะคะอันนี้ก็จะตกรอบไปในแมตช์นี้นะคะ โอเคค่ะทุกคน นี่ก็เป็นการทดสอบที่เจ๊ทำให้แบบว่าทุกหัวข้อเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นความคุ้มค่าเงินที่ซื้อมาของแต่ละอันนะคะ แล้วก็อันที่สองในส่วนของหัวแปรงแล้วก็การปัดว่าเป็นยังไงกับขนตาสั้นบ้างนะคะ แล้วหัวข้อที่สามก็คือการเยิ้มหยาแล้วก็การย้อยระหว่างวันนะคะทำให้หมดทุกอย่างแล้วนะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้ทุกคนตัดสินใจซื้อมาสคาร่าถูกและดี หรือมาสคาร่าที่ตัวเองต้องการได้อย่างถูกต้องแล้วก็เหมาะกับตัวเองที่สุดนะคะ และสำหรับคนที่ไม่อยากไปซื้อเองก็สามารถที่จะช็อปผ่าน foodpanda แบบเจได้เพราะ foodpanda ไม่ได้มีแค่อาหาร Delivery นะคะ ยังมีในส่วนของเครื่องใช้เครื่องสำอางสกินแคร์ต่างๆ หรือไม่ว่าจะเป็นของสดของที่มาทำกับข้าวก็มีเช่นเดียวกันหรือไอเทมของน้องหมาน้องแมวก็มีนะคะ ก็สามารถที่จะเข้าไปในแอป foodpanda ได้เลย อย่าลืมตอนนี้มีโค้ดส่วนลดสำหรับลูกค้าเก่าแล้วก็ลูกค้าใหม่ด้วย ซึ่งโค้ดส่วนลดทั้งสองเนี่ยสามารถใช้ได้จนถึงสิ้นเดือนพฤศจิกายนนี้นะ ถ้าใครช็อปผ่าน foodpanda ก็อย่าลืมใช้โค้ดส่วนลดด้วยจะได้ประหยัดเข้าไปอีกจ้า คลิปนี้เจ๊ขอลาไปก่อนนะคะทุกคน อยากให้เจ๊ทำคลิปอะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้ใต้คลิปนี้จ้ะ วันนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บาย